ลงทุนหุ้นต่างประเทศตรง ด้วยแอป Easy Invest ง่ายๆ ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยครับ ผมคิดว่าธุรกิจอีคอมเมิร์ซจะไปได้ไกลกว่าที่คิด
ผมอยากเป็นเจ้าของบริษัทวัคซีน
ฉันอยากให้เงินเติบโตไปกับบริษัทยานยนต์ไฟฟ้า
ปลดล็อกการลงทุนซื้อขายหุ้นต่างประเทศ ผ่านแอป Easy Invest ทำตามขั้นตอนดังนี้ได้เลยนะครับ
ขั้นตอนแรกเติมเงิน กดปุ่มมอ เลือกบัญชีบริหารเงินสด กดปุ่มเติมเงิน สามารถเลือกตัดบัญชีธนาคาร เอส ซี บี หรือสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปธนาคารใดก็ได้
ถัดมาเราก็แลกเงิน กดปุ่มมอ เลือกแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างประเทศ แล้วเลือกสกุลเงินต่างประเทศที่ต้องการแลกเปลี่ยนได้เลยครับ
ค่ะสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็มาซื้อหุ้นกันค่ะ ให้กดที่เมนู Invest นะคะ แล้วก็เลือกที่เมนู Stock ค่ะ จากนั้นค่ะเลือกหุ้นที่ต้องการซื้อนะคะ แล้วก็กรอกราคาค่ะ และจำนวนหุ้นนะคะ จากนั้นก็กดปุ่ม Buy ได้เลยค่ะ
Easy Invest
เติมเงิน
แลกเงิน
ลงทุนง่ายครบจบในแอปเดียว โหลดแอปเปิดบัญชีแล้วมาลงทุนด้วยกันนะครับ